ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ที่ตามช่อง เอ็ม เค ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้ที่ฮักงัวควายทุกท่านครับ กับ วันที่สิบเจ็ด มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องมื้อนี้ พามาชมควายพี่ว่อนนะครับมื้อนี้ นี่ครับบ้านโขงกุดไหวนะครับตำบลเกิงอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ พาพี่พาน้อง มาชมควายนะครับนี่นี่ครับ ควายงามเลยครับ ควายงามสูงเท่าไหร่ครับนี่
ประมาณร้อยสามสองครับ
ร้อยสามสองเด้อพี่น้องเด้อคุณครับนั่น ควายแม่ แม่แยกลูกนะครับนี่ นี่ครับท้ายดีโตดีหนังดีนะครับเป็นตะเลียงตะเลียงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวเล็กตัวล่ามดีตัวยาวดีนะครับเด้อ พี่น้องผู้ใด อยากได้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องถามสอบถามเพิ่นเบิ่งนะครับเด้อเปิดไว้ในราคาเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเจ็ดครับ
เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นเจ็ดพันเด้อพี่น้องเด้อ กล้วยตัวนี้มีลูกมาแล้วจักโตฮะ
ประมาณสองตัวครับสาม
ประมาณสองโตเด้อครับเด้อ
สามในท้องครับ
สามกับในท้องนะครับท้องอีก
ครับผม
เอาซื้อหนึ่งได้
สองครับ
ซื้อหนึ่งได้สองเด้อบานครับเพิ่มมาอีกเด้อครับเด้อท้องจักเดือนละครับ
สองสี่เดือน สี่เดือนครับ
สี่เดือนพ่อใดเนาะท้องมัน
พอรับเสื้อน้ำบ้านนี่ครับ
พอรับจ้างนะครับเด้อพอรับจ้างก็โตดีเติบอยู่นะครับเด้อนี่ครับเบิ่งอัตลักษณ์เด้อพี่น้องเด้อพุ่นปากใหญ่ปากกว้างดีนะครับพุ่น อัตลักษณ์ชัดเจนตากระแต้มนะครับ แก้มกระจ้ำนะครับนี่ ข้อกับสองอ่องนะครับเด้อ นี่ครับ กล้วยม่านเด้อพี่น้องเด้อรับประกันแม่นบ่
รับประกันทองครับ
รับประกันท้องให้นะครับเด้อเอาแข้งขาดีเล็บดี โตดีดีเบิดสุแนวเด้อพี่น้องเด้อสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
สามสองครับ
สูงประมาณร้อยสามสิบสองเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับควายบ้านเฮาเป็นตะเลียงหางกับบ่ถือว่าเขินนะครับกับพอดีพอดีควายบ้านเฮานี่นะครับ นี่ครับ เอาฝากเบอร์โทรพะแน่ครับ
ศูนย์แปดสอง
เบอร์โทร ศูนย์แปดสองนะครับ
แปดหกแปด
แปดหกแปด
ห้าห้าสองแปด
ห้าห้าสองแปดเด้อครับเด้อติดต่อมาได้
ครับ
ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับ
ศูนย์แปดสองแปดสองแปดห้าสองแปด
ศูนย์แปดสองแปดหกแปด
ศูนย์แปดสองแปดหกแปด
ห้าห้าสองแปด
ห้าห้าสองแปดเด้อครับเด้อเอาพี่น้องครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเตาไปเลี้ยงใส่หญ้าไว้เด้อครับนี่เด้อ นี่ครับกล้วยกล้วยเอามาแตะใส่เนาะครับ มาแตะน้ำมันเท่านี่ตี
แม่นครับมันต้นน้ำบาน
มาแตะน้ำมันนะครับเด้อกล้วยพวกนี้ เอา ฝากพี่ฝากน้องนะครับผู้ใดอยากได้ติดต่อมา หาเพิ่นได้เลยเด้อครับเด้อ เอาฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่อง เอ็ม เค ชาแนลเนี่ยนะครับเด้อจูงยางให้เพิ่นเบิ่งแน่ มีขาทกขาถอนบ่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อผลยางงามพร้อมครับ กินยาดีบ่
ครับกินเปี้ยงกินเฟี้ยงครับ
กินยาดีเด้อครับเด้อเฟี้ยงก็กินดี เอาผลยางก็ยางงามนะครับเด้อ ฝากพี่ฝากน้อง กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทางช่อง เอ็ม เค ชาแนล ด้วยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ